การหาคัดต้นจากในดงเนี่ยก็คือต้นแก่
ครับ ครับ
ต้นแก่แล้วก็ชะแลออกแล้วก็มาดำ
อืมมาปักชำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเหมือน ใช่ปักชำเหมือนดำข้าวเลย
อืมระยะการปลูกเนี่ย
ระยะห่างก็ประมาณห้าสิบเซน
ครับ
คือรอบด้านเลยครับก็คือช่วงต้นนั่นนับตั้งแต่ต้นนี้ไปก็
อ๋อ ครับ
อยู่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนประมาณเนี้ยเพื่อที่จะให้มันเบ่งกอออกได้ครับคือระยะแคบเนี้ยคือต้นมันชะลูดอย่างเดียวเลยเหมือนต้นมันติดเกินเงี้ยแล้วต้นมันเล็กที่เราทำการปักชำก็หลุมหนึ่งก็อยู่ประมาณสองต้น
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ
เพื่อที่จะเพื่อต้นใดตายต้นหนึ่งก็ยังอยู่ครับผมช่วงที่เราปลูกช่วงแรกเนี่ยก็คือต้องรดน้ำทุกวัน
อืม ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งอะเพื่อที่จะให้รากมันออกไวอะครับหลังจากเดือนหนึ่งก็จะเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ละ
อืม ในช่วงแรกๆก็อาจจะดูแล
ใช่ช่วงแรกต้องดูแลเหมือน
ดีหน่อย ครับ
เหมือนเด็กอ้อนอะ <laughs> ก่อนที่พี่จะปลูกตะไคร้อะอันดับแรกเลยก็คือต้องหาตลาดก่อนทุกจังหวัดอะก็คือก็จะมีตลาดสดอยู่แล้วคือเราหาตลาดใกล้บ้านก่อนไงที่จะเพื่อนำสินค้าการเกษตรไปขาย
<laughs> ครับ ครับ ครับพี่สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อสุรเกียรตินะครับนามสกุลศศิวิทยาก็ชื่อเล่นชื่อเบียร์นะครับแปลงตะไคร้
แปลงตะไคร้
บ้านหนองเหลือมครับตำบลหนองเหลือมอำเภอเมืองครับ
ครับผม
จังหวัดนครปฐม
เดี๋ยววันนี้ให้พี่เบียร์พาเดินชมในสวนตะไคร้ว่ามีการปลูกมีการดูแลแล้วก็มีการเก็บเกี่ยวเพื่อไปทำอะไรปลูกเยอะแค่ไหนครับตอนนี้
ของพี่จะปลูกอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบไร่แล้วก็ลูกลูกไร่ก็ก็จะมี
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบไร่ก็
อืม
การวนอ่ะเพื่อที่จะให้ป้อนโรงงานได้ไม่ขาดนะครับ
ครับ ครับจุดประสงค์ของการปลูกตะไคร้ของเราคือเพื่ออะไรครับ
ที่ปลูกตะไคร้ก็ ทำต้นส่งโรงงาน
ครับ
แล้วก็ส่งส่งต่างประเทศอย่างต้นนะครับเขาก็จะแพ็คโฟม ส่งต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็อย่างพวกที่เหมือนไม่ไม่เข้าเกรดอย่างเงี้ยก็จะเข้าโรงพริกแกงครับ
แล้วปลูกนานแค่ไหนหรือว่า ระยะเวลาปลูกเนี่ยนานแค่ไหนครับ
ระยะเวลาก็อยู่ประมาณสี่เดือนครับสี่เดือนก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับอย่างรุ่นนี้หรือว่าโซนนี้ประมาณกี่
รุ่นรุ่นนี้อยู่ประมาณสามเดือนครับสามเดือน
กี่วันหรือกี่เดือน อืม ครับก็พร้อมที่จะตัดได้แล้ว
สาม ใช่ใช่ก็รออีกเดือนหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ก็เหมือนอย่างที่พี่บอกว่ามันจะวนลูปเข้ามาเหมือนพี่ปลูกอย่างเดือนเนี้ย
ครับ
ต้องตัดอยู่ประมาณสามสิบไร่สามสิบไร่จะเดือนหนึ่งก็อยู่มาสามสิบไร่ทุกเดือน
อืม ครับก็จะแบ่งหลายๆหลายๆพื้นที่
ใช่ใช่หลายๆพื้นที่
ในการปลูกเพื่อที่จะให้เป็นรุ่นในรุ่นอย่างนี้นะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไล่รุ่นไล่รุ่นไป
อืมครับแล้วอย่างด้านข้างเลยครับที่ต้นเล็กๆเนี่ย
ข้างๆก็อยู่ประมาณเดือนฝ้าประมาณเดือนฝ้าเกือบสองเดือนละ
อืม
ตรงเนี้ยครับผม
ครับการปลูกตะไคร้เริ่มต้นทำยังไงครับ
เริ่มต้นก็เราทำการหาคัดต้นจากในดงเนี่ยก็คือต้นแก่
ครับ ครับ
ต้นแก่แล้วก็ทำมา ชะแลออกแล้วก็มาดำ
อืมมาปักชำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเหมือน ใช่ปักชำเหมือนดำข้าวเลย
อืมอย่างแปลงนี้ระยะห่างหรือว่าระยะระยะการปลูกเนี่ย
ระยะห่างก็ประมาณห้าสิบเซน
ครับ
คือรอบด้านเลยอะครับก็คือช่วงต้นนั่นนับตั้งแต่ต้นเนี้ยไปก็
อ๋อ ครับ
อยู่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่เกินจากเนี้ย
ครับ พี่เบียร์ครับทำไมต้องเป็นระยะห้าสิบ
เพื่อที่จะให้มันเบ่งกอออกได้ครับ
อืมเคยเคยแบบสั้นกว่านี้ระยะแคบกว่านี้หรือว่าเคยกว้างกว่านี้ไหมครับ
เคยครับ ก็เคยเราก็เคยลองมาหมดแล้วคือระยะแคบเนี้ยคือต้นมันชะชะลูดอย่างเดียวเลยเหมือนต้นมันติดเกินเงี้ยแล้วต้นมันเล็ก
อ๋อ ครับ อืม
ไม่เหมือนว่าต้นห่างๆหน่อยมันจะเบ่งกอได้ดี
เราเห็นมีร่องน้ำอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ร่องน้ำ ใช่ใช่เพื่อที่จะเหมือนหน้าฝนเงี้ยก็คือให้ระบายน้ำออกได้ดี
ครับ อืมอย่างอย่างคูหนึ่งหรือว่าเนินหนึ่งเนี่ยพี่เบียร์ลงกี่กอครับ
ครับผม อย่างหลุมหนึ่งอ่ะที่เราทำการปักชำก็หลุมหนึ่งก็อยู่ประมาณสองต้น
ครับ
เพื่อที่จะเพื่อต้นใดตายต้นหนึ่งก็ยังอยู่ครับผม
อืม แล้วสปริงเกอร์หรือว่าการให้น้ำเนี่ยให้ยังไงครับ
สปริงเกอร์ช่วงที่เราปลูกช่วงแรกเนี่ยก็คือต้องรดน้ำทุกวัน
ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะให้รากมันออกไวอะครับ
อืม ครับแล้วหลังจากเดือนหนึ่งล่ะครับ
หลังจากเดือนหนึ่งก็จะเป็น อาทิตย์เว้นอาทิตย์ละ
ในช่วงแรกๆก็อาจจะดูแล
ใช่ช่วงแรกต้องดูแลเหมือนเหมือนเด็กอ้อนอะ <laughs> ครับผม
ดีหน่อย ครับ <laughs> แล้วการปลูกตะไคร้นี่มีปัญหาไหมครับพวกศัตรูพืชอะไรเงี้ย
ปลูกตะไคร้ก็จะมีพวกไรอะครับ
ครับ
พวกไรแดงพวกหนอนเจาะอะครับก็จะมีหลักๆก็จะมีแค่เนี้ยครับ
อืม ครับเจาะนี่คือเขาเจาะตรงไหนครับพี่
เจาะก็คือตาม
พาพาดูได้ไหมครับ
เจาะอยู่ประมาณกลางต้นอย่างเงี้ยในกออย่างเงี้ยพวกหนอนกออะครับ
อืม คือ ครับคือลงในเสียหายเลย
ใช่เสียหายก็คือ
ครับ
ส่งลงน้ำพริกก็ไม่ได้ส่งต่างประเทศก็ไม่ได้
อืม
ครับผม
แล้วทีนี้เราแบบจัดการยังไงครับทีนี้
จัดการก็ หลักๆเลยก็ช่วงช่วงแรกๆอ่ะเราจะใช้เคมีช่วย
ครับ
ช่วงเดือนเดือนสองเดือนแรก พอเดือนเดือนสามเดือนสี่ไปแล้วเราจะงดใช้เคมี
อืม
ครับผม
ครับ
งดใช้เคมีก็จะเป็นพวกน้ำหมักชีวภาพอะไรประมาณเนี้ย
ครับจนกว่าจะตัดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่จนกว่าจะตัดอย่างโรงงานเหมือนกันเราก่อนตัดเนี้ยเราต้อง ตัดตัวอย่างไปส่งโรงงาน
ครับ
ตรวจเรื่องสารเคมีอะครับ
อืม
อ่า ว่าเรา จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ
ครับผม
สารเคมีปนเปื้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะ
หลักๆเลยก็จะผ่านหมดเพราะเราหยุดยาวไปสองเดือนไงยังไงก็หมดอยู่แล้วครับ
ยังไงก็ไม่เหลืออยู่แล้ว
ใช่ยังไงก็ไม่เหลืออยู่แล้วครับ
ครับ อันนี้น่าจะประมาณ สามเดือน
อ่ะ อ่ะ
สองเดือนสามเดือนไหม
อนุสามประมาณสองเดือนสองเดือนฝ่าประมาณเนี้ยมันจะมันจะไล่รุ่นกัน
<laughs> ครับอืม มันจะไล่กันเนาะ
ใช่
ครับผมลบการบำรุงนะครับพี่พี่เบียร์
การบำรุงก็ ใส่ปุ๋ยทุกเดือน
ครับ
ก็จะหลักๆเลยก็จะใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก สูตรเสมอ
โอ้ สุดเสมอ
ครับผม
ใส่เยอะไหมครับอย่างแปลงของเราเนี่ย
ก็หนึ่งไร่ก็อยู่ประมาณห้าสิบกิโล
อืม
หนึ่งไร่ต่อห้าสิบกิโลครับผม
ครับ อ่ะพี่เบียร์โซนนี้โซนอะไรครับ
ตอนนี้ก็คือทำการตัดแต่งเสร็จแล้วมันคือหมดดงแล้ว
ครับ
ก็คือเราจะเห็นทางซ้ายมือเราเนี่ยก็จะมาย้ายมาแปลงนี้
อืม
ครับผม อย่างที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเราตัดขายพันธุ์
ครับ
อันนี้ครับที่จะมีรากอย่างเงี้ยครับผม อย่างเงี้ย
คือเอาไปปลูก
ใช่เอาไปปลูก อันนี้คือเข้าโรงงาน
อ๋อ
ส่งต้นส่งนอกครับ
คือก็จะแต่งหัวให้ด้วย
ใช่แต่งหัวให้เสร็จสับเลยไหมมันจะแตกต่างกันเลยเนี่ย
ครับ ก็คือนี่น่าจะไซส์เดียวกันทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ไซส์เดียวกันคือคัดต้นครับผม
ครับ เดี๋ยวให้พี่เบียร์พาไปชมระหว่างที่พี่ๆเขากำลังตัดกัน
ครับ ครับผม
ครับ
เนี่ยครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นทีมงานตัดตะไคร้ก็คือตัดแต่งในดงเลยครับผมเนี่ยที่เราเห็นขาวๆเนี่ยครับ
อืม คือรุ่นนี้เอาไปส่งโรงงาน
ก็คือ ใช่ใช่ส่งโรงงานนะครับ
ครับ
ก็คือตะไคร้เกษตรขาวก็คือมันจะข้อดีก็คือตัดออกมาลอกปุ๊บมันจะขาวเลย
ครับ
ครับผมคือเราไปทำอาหารเนี้ยมันจะไม่ค่อยแดงน้ำน้ำจะไม่ค่อยแดงกลิ่นมันก็หอม
อืม ยัง ครับ อย่างปลานี้จะตัดกี่วันนี่พี่
ช่วง ครึ่งวันตรงนี้ครึ่งวันก็เสร็จละ
อ๋อ
อย่างที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยครึ่งวัน
ครับ ใช้กี่คนครับเนี่ย
ครึ่งวัน
ตอนนี้
อยู่ประมาณสิบสี่คน
ครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ก็จะมีบางชุดก็ที่ตัดแต่งปลูก
ครับ แล้วอย่างใบนี้เราเอาไปทำอะไรครับ
ใบก็เนี่ยอย่างเราเห็นทางซ้ายมือเนี่ยเราก็จะปูปิดอีกทีหนึ่ง
อืมเอามาคลุมดิน
เพื่อใช่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น
คลุมวัชพืช อย่างเงี้ยประมาณกี่กี่ไร่ครับพี่
อย่างนี้ก็ประมาณสัก
ตรงตรงโซนเนี้ย
งานงานก็กว่าสองงาน
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงไร่เนาะ
ครับผมประมาณประมาณตรงนี้ไม่ถึงไร่
ครับผม
เพราะตรงนู้นตัดมาก็จะประมาณสักเกือบเกือบไร่แล้วฝั่งนู้น
อย่างที่พี่เวียบอกรอบวันนี้เป็นของโรงงาน
วันละ ใช่อย่างแปลงเนี้ยก็ส่งต้นแล้วก็เดี๋ยวพอศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ส่งโรงน้ำพริกครับผม
ครับ เดี๋ยวไปดูหัว หัวหนึ่งใกล้ๆหน่อยพี่
หนึ่งกอก็อยู่ประมาณสองถึงสามโล คือโรงงานเขาจะกำหนดมาให้เราเลยก็ก็คือว่า
ครับ
ภายหนึ่งโลเนี่ย ห้ามเกินยี่สิบแปดต้นถึงยี่สิบห้าต้น
อ๋อ
ห้ามเกินสามสิบต้นอ่ะ
คือถ้าเกิดมันก็จะน้ำหนักไม่ค่อยดี
แค่นึก คือไม่ได้มาตรฐานของของของคิว
อ๋อครับ
ซีครับ
แล้วเขาเขามาเขามาตรวจวัดหรือว่าตรวจสอบยังไงครับ
ครับผม ก็คือเขาจะนับต้นเลยสุ่มสุ่มนับมัดเนี่ยมัดละโลเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมัดละโล
อืม ก็คือมะละกอ
ไม่เกินไม่เกินสามสิบต้นโลอย่างต้นเล็กๆเขาก็จะแยกออก
ครับ
ครับผม
นี่ก็จะขยับไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
ใช่ขยับไปเรื่อยก็ไปเป็นน้าเหมือนใครผ่านผ่านไปผ่านมาก็นึกว่าตลาดนัดกลางร่มกัน
ครับ อย่างวันหนึ่งที่พี่เบียร์บอกก็คือสาม
สามพันโลถึงสี่พันโลครับผม
สามถึงสี่ตัน อ๋อ ครับ เฉลี่ยรายได้เดือนหนึ่งนี่ประมาณกี่บาท
ก็ประมาณอยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่น หักค่าใช้จ่ายหักอะไรแล้วก็ยังลูกน้องเหมือนกัน
อืม ครับ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือแรงงานเพื่อนบ้านเราอย่างครัวหนึ่งก็อย่างพวกนี้รายได้ดีนะ
ครับ
รายได้วันก็ พันกว่าบาทเหมือนกัน รายได้พันกว่าบาท
อืม ครับ
อย่างเราจ้างตัดเขาก็โลสามบาท
ครับ
ครับผม
แล้วอย่างสมมุติแปลงหนึ่งที่เราตัดอย่างเงี้ยเราเอาไปขายทั้งสองแบบเนี่ยมันมีการขายที่แตกต่างกันไหมครับ
ก็อย่างน้ำพริกอย่างเงี้ยก็คือเขาจะไม่ได้คัดไซส์อะไรมาก อย่างน้ำโรงน้ำพริกเนี้ยคือเขาได้หมดอ่ะ
ครับ
ครับผม
ขอแค่เป็น
ก็คือขอต้นเล็กหน่อยอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นเบอร์ส่งนอกเงี้ยก็คือคัดต้นใหญ่อย่างเดียวเลย
อืม
ให้ได้ ได้มาตรฐานของโรงงานนะครับ
ครับก็คือคัดไซส์เลย
ใช่คัดไซส์คัดไซส์ก็คือต้นต้นใหญ่จริงๆอ่ะ
อืม ครับ
ถึงครับผม
เขารับซื้อขายกันยังไงเป็นกิโลใช่ไหมครับพี่หรือยังไง
ก็อย่างตะไคร้เนี่ยก็ขายเป็นกิโลครับ
อย่าง
กิโลหนึ่งก็ตามตลาดขึ้นตามลง
เฉลี่ยประมาณกี่บาทครับ
ตะไคร้โลหนึ่งก็อยู่ประมาณแปดถึงเก้าบาทนะครับตอนเนี้ย
อืมต่อหนึ่งไร่เนี่ยจะได้ประมาณกี่กี่กิโลครับพี่
หนึ่งไร่ก็จะอยู่ประมาณสี่พันโลครับ
สี่ตัน
สี่ตันก็อย่างที่พี่บอกไปก็คือของพี่เนี่ยคือต้องตัดวันละตันวันละสี่ตันอยู่แล้ว
ครับ
อ่าก็คือเพื่อที่จะให้วนไง
ตัวอย่างวันนี้ตัดสวนนี้
ใช่
วันต่อไปก็ไปตัดอีกสวนหนึ่ง
ใช่ใช่
รวมทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ใช่ไหมที่พี่โอเค
ของของพี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ของลูกไร่ก็อีกประมาณแปดสิบไร่ก็ร้อยกว่าไร่
อ๋อครับ ตอนนั้นณปัจจุบันก็คือสามารถเวียนตัดได้ทุกวัน
เวียนทั้งปีเลยครับผม
อ๋อคือตะไคร้เนี่ยไม่มีฤดู
ของพี่นะก็คือไม่มีฤดูก็คือกับป้อนส่งโรงงานทุกวันนะครับ
ขั้นต่ำนี่ประมาณกี่กิโลครับ
วันหนึ่งขั้นต่ำของพี่วันหนึ่งก็อยู่ประมาณสามพันห้าถึงสี่พันโล
อ๋อ
ครับผม
อันนี้เฉพาะของโรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ของโรงงาน
แล้วไอ้ตลาดพริกแกงล่ะครับ
ตลาดเราจะสลับเงี้ยก็คืออย่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะเป็นของพริกแกงวันธรรมดาก็จะเป็นตลาดนอก
อืม อ๋อครับ
ครับผม
ก็ก็มีแก็บอยู่เนาะครับ
ใช่มีมีแก็บอยู่อะครับ
ครับจุดเริ่มต้นของการมาสนใจปลูกตะไคร้เนี่ยเป็นมาไงพี่
เมื่อก่อนพี่อะทำงานบริษัท
ครับ
ก็เป็นวิศวกร พอทำงานได้ประมาณสักเกือบสิบปีไหม
ครับ
คือช่วงจังหวะก็คือมันอิ่มตัวแล้วไง
ครับ
ก็คือหันอยากหันมาทำเกษตรอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็คือจุดเริ่มแรกก็คือจะปลูกพวกใบผัก
ครับ
พวกกะเพราโหระพาปลูกผักบุ้งปลูกที่มันพืชไวๆอ่ะไข่ไวอ่ะ
เพื่อตัวไป
อ่าใช่พืชโตไว
<laughs> ครับ
อ่าแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราไปตลาดเนี้ยแล้วคือราคามันไม่นิ่งไง
ครับ
พอราคาไม่นิ่งปุ๊บเราก็ อาศัยหาโรงงานหาเพื่อนพรรคพวกมั่งที่เคยทำงานโรงงานเกี่ยวกับพวกแปรรูปเงี้ยพวกส่งออกเงี้ยก็ถามเขาว่าทางโรงงานต้องการผักชนิดไหนบ้างพอ จากตลาดแล้วก็มาทำผักชีฝรั่งอะ
อืม
ส่งนอก
ครับ
แล้วก็ พอหมดสัญญาผักชีฝรั่งสองปีแล้วก็มาทำตะไคร้
อืม
ครับผม
จุดเริ่มต้นของการ เริ่มทำตะไคร้นี่ทำไมถึงต้องเป็นตะไคร้ครับพี่
คือพี่มองว่าพืชสมุนไพรเนี่ยก็คือมันไปมันไปได้ไกล
อืมณวันนั้นมีแนวคิดหรือว่ามี วิธีการเลือกยังไงครับ
ก็วันนั้นก็คือก่อนที่พี่จะปลูกตะไคร้อะเราต้องอันดับแรกก็คือเราต้องหาตลาดก่อนคือช่วงนั้นเราไปช่วงโรงงานบอกว่า อ่ะคุณสุรเกียรติคุณลองมาดูเรื่องตะไคร้ดิอ่าทำป้อนส่งผมไหมอะไรไหมอ่าเพราะช่วงนั้นก็คือมันมันขาดตลาดด้วยไง
อ๋อ ครับ ครับ
คือเราไปช่วงขาดตลาดพอดี
อืม
เราก็เลยแนะนำให้เราหาลูกไร่ปลูกตะไคร้
ครับ
ก็คือมาถึงก็จุดเริ่มแรกก็ปลูกห้าไร่สิบไร่ก่อนเริ่มจากน้อยๆก่อน
อืม ครับ
คราวนี้ก็มาเป็นร้อยๆไร่เลยครับ
อืมตอนนั้นแบบเริ่มปลูกครั้งแรกเห็นความแตกต่างระหว่างการปลูกพืชผักสวนครัวกับตะไคร้ไหมครับ
พืชผักสวนครัวก็คือมันจะระยะสั้นอย่างตะไคร้เนี่ยก็คือต้องใช้ระยะเวลา
อืม
ที่ยาวก็คืออย่างสี่เดือนเนี้ยปีหนึ่งปลูกได้สามรอบ
ครับ
อ่าปีหนึ่งปลูกได้สามรอบบางทีก็สองรอบระยะมันก็ยาวอ่ะมันแตกต่างกันอยู่แล้วอย่างพวกกะเพราหัวพาเงี้ยเดือนเดียว
อืมอืม ครับ ครับ
เดือนฝากก็ได้ตัดละอ่าครับผม
หลังจากที่เราแบบมาปลูกตะไคร้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ตลาดก็คือจากผักเราขายผักใช่ไหมเราไม่มีแบบว่าเราขายวันไม่กี่ร้อยโลเงี้ย
ครับ
พอมาเป็นตะไคร้เงี้ยคือเขาสั่งเราทิ้งสามพันโลเงี้ยสี่พันโลเงี้ยใช่พอเราเริ่มมีลูกไร่เขาก็สั่งสั่งมาเรื่อยตอนสามพันโลสี่พันโล
<laughs> อืม ครับ เราช่วงแรกๆรับมือยังไงครับกับออเดอร์เยอะๆขนาดนี้
แรกแรก แรกแรกๆก็คือโรงงานเขาจะรู้ไงว่าเราเพิ่งเริ่มปลูกเขาจะจะประคองเราก่อน
ครับ อืม
คือเขาก็จะไปหาตะไคร้ที่อื่น
ครับ
อ่าเอาของเราเสริมไปเสริมไปจนพื้นที่เราครบครบแปลงแล้วเงี้ยอยู่ประมาณแล้วเวลาคราวนี้เขาสั่งมาเราเจ้าเดียวครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราก็น่าจะเป็นรายใหญ่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ก็เจ้าใหญ่ในห้องถมอะ
ดีอย่างไรที่การปลูกตะไคร้สร้างรายได้เนี่ย
ตะไคร้อ่ะพี่มองว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวที่ที่อยากให้เกษตรกรคนอื่นๆที่สนใจที่จะปลูกนะเพราะอย่างตะไคร้อ่ะเราแปรรูปได้หลายอย่างอย่างของพี่เหมือนกันก็เอามาแปรรูปเป็นปลาส้มทอดสมุนไพรเหมือนกันอ่าครับผมมันแปรรูปได้อย่างไม่ว่าจะเป็นธูปหอมไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
น้ำตะไคร้เครื่องสมุนไพรอย่างเงี้ยที่ว่ามันไปได้หลายอย่าง
สเปรย์ไล่ยุงอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
ครับต่อยอดได้เยอะ
ใช่อย่างใบตะไคร้เหมือนกันที่ทิ้งทิ้งตัดแล้วอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะไปทำน้ำมันน้ำมันตะไคร้
ครับ
ครับผม
ปลูกมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับพี่เบียร์
ประมาณ ครับปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่อืม
ครับผม
จากวันแรกถึงวันนี้รู้สึกดีอย่างไรครับ
พี่ว่าดีมากครับที่เราตัดสินใจก็คือ แรกๆเราได้โรงงานเหมือนแกเป็นที่ปรึกษาเราด้วยไง ก็คือเขาก็คอยชี้แนะคอยดูแลการปลูกตั้งแต่แรกเลยโรงงานจะเข้ามาดูแล
ครับ
ครับผม
อยากฝากอะไรกับคนที่อยากทดลองปลูกเหมือนเราเพื่อสร้างรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าตะไคร้อ่ะอันดับแรกเลยคือตลาดรองรับก็คือต้องหาตลาดก่อนอย่างอย่างปลูกผักเป็นพืชผักสวนครัวก็ได้เหมือนขายตามตลาดนัดแต่ถ้าสมมติว่าปลูกเป็นระดับเป็นร้อยร้อยไร่เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าคิดอยากจะปลูกก็ปลูกกันได้ก็คือต้องหาตลาดรองรับก่อน
ครับ
อันดับแรกเลยคือตลาดที่สำคัญ
ต้องหาตลาดที่เราจะนำไป
ใช่ ใช่แปรรูป
ขายก่อน
ครับผม
ค่อยลงมือทำเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
<coughs> อย่างของพี่เบียร์ถ้าสมมติอยากแนะนำอยากจะแนะนำอะไรการหาตลาดควรจะหาแบบไหนจุดเริ่มต้นจากอะไร
ตลาดทุกจังหวัดอ่ะก็คือก็จะมีตลาดสดอยู่แล้วอย่างลาดลีก็มีตลาดก็คือจุดเริ่มต้นก็คือต้องไปตลาดใกล้ใกล้บ้านก่อนจุดเริ่มต้นพี่ก็ราชบุรีเหมือนกันแล้วก็ถึงหันมาที่โรงงานครับผมคือเราหาตลาดใกล้บ้านก่อนไงที่จะเพื่อนำสินค้าการเกษตรไปขาย
ครับ อืม อืม ครับ ถ้าแบบมีลูกค้าติดเดี๋ยวเขาตามเรามาเอง
ใช่เหมือนเดี๋ยวนี้มันการสื่อสารมันไวนะโซเชียลโทรแป๊บหนึ่งก็โทรมาสั่งทาง
นะครับ
เฟซบุ๊ก ทางอะไรได้หลายอย่างไง
ครับ ครับผมอ่าทีนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากมาสอบถามหรือว่าอยากมาชมแปลงหรือว่าอยากมาปรึกษาพี่เบียร์เนี่ยติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ก็บ้านผักปลอดสารนะครับโทรเบอร์ศูนย์หกสามครับหกห้าสามห้าสี่สามหกถ้าสมมุติว่าสนใจปลาส้มทอดสมุนไพรก็ติดต่อทางเพจได้เลยครับบ้านผักปลอดสารครับ
อืม สำหรับวันนี้เกษตรกรไทยสร้างรายได้ก็ขอบคุณพี่เบียร์นะครับที่พาเดินชมในแปลงตะไคร้นะครับสำหรับรายการก็สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ